ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Frontier นะครับ กับอาการเปิดแอร์มีเสียงดัง เปิดแอร์กระชากเครื่อง แล้วก็เครื่องยนต์ดับนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ลูกค้าเอามาเปิดฝากระโปรงขึ้น มีควันออกตรงหน้าคลัตช์คอมนะครับ ซึ่งตรวจเช็คแล้วว่า คอมเพรสเซอร์ลูกสูบติดนะครับผมคือหน้าคลัตช์ไหม้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ทราบว่าคอมเพรสเซอร์พังก็เปิดแอร์วิ่งมาจน ควันขึ้นเลยนะครับ มาถึงร้านก็เช็คเบื้องต้นแล้วสรุปก็คือ คอมเพรสเซอร์พังนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาดูคอมเพรสเซอร์ลูกที่เสียกันนะครับ คือหน้าไหม้เลยนะครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผมคอมเพรสเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมทำการรื้อสายพานออกนะครับ ก็ลืมว่า จะทำคลิปให้ดูนะครับ ก็คือหน้าไหม้เลยนะครับ มาวันแรกก็คือ มาหาผมคือควันขึ้นนะครับ นี่ครับจะซูมให้ดูหน้าคลัตช์นะครับ ก็คือลูกสูบติดนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ กับ อาการคอมเพรสเซอร์ล็อกนะครับสำหรับ Nissan Frontier นะครับขับมาดีๆแอร์ไม่เย็นแล้วก็เปิดแอร์มีเสียงดังเป็นอย่างมากนะครับ เสียงดังก็คือ สายพานไม่สามารถที่จะ ลากคอมเพรสเซอร์ไปได้เพราะว่าลูกสูบติดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการรื้อคอมเพรสเซอร์ออกมาให้ดูนะครับสำหรับ Nissan Frontier กับอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ กับอาการแอร์ไม่เย็นเปิดแอร์มีเสียงดังเสียงดังยีดยีดประมาณนั้น แล้วก็ฉุดเครื่องยนต์นะครับ เวลาคอมทำงานซึ่ง Nissan Frontier คันนี้ ได้ทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์กับผมไปประมาณ 3 ปีนะครับ เป็นคอมมือ 2 วันนี้ ลูกค้าก็ต้องการคอมแบบเดิมใส่นะครับ ก็จะได้ save ราคาลงนะครับ ส่วนระบบผมก็จะล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คอมที่ผมเปลี่ยนไปประมาณ 3 ปีกว่าๆนะครับ ผมกับNissan Frontier คันนี้ครับผม ครับผมหลังจากที่ทำการถอดคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับผม คอมเพรสเซอร์ ลูกสูบติดนะครับ คือหน้าคลัตช์ไหม้เลยนะครับ วันแรกที่ลูกค้านำรถเข้ามาให้เช็คก็คือ ควันขโมงขึ้นเต็มตรงนี้เลยนะครับ คอมลูกนี้คือลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนกับผมมาประมาณ 3 ปีนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่าน่าจะเป็นของผมนะครับ สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์ ติดนะครับ อย่างแรกที่ผมเจอนะครับผม คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ไม่มีนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์แห้ง ก็คือลูกค้าได้นำรถไปเปลี่ยนEvaporator หรือตู้แอร์มาประมาณ 2 เดือนนะครับผม อาการที่ 2 ที่ตรวจเช็คเจอคือ พัดลม หน้าแผงคอนเดนเซอร์ ไม่ทำงานนะครับ น่าจะเป็นที่ระบบสายไฟนะครับ เพราะว่าต่อตรงดูหมุนนะครับ น่าจะเป็นที่ระบบสายไฟ เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับสำหรับตัวพัดลมไม่หมุนนะครับ ก็ต้องทำให้หมุนนะครับ ไม่งั้น ใส่คอมใหม่เข้าไประบายไม่ออกนะครับ ก็คอมมีโอกาสจะ พังอีกนะครับผม ส่วนที่ผมบอกว่าน้ำมันคอมไม่มีนะครับผม อันนี้คือเอาไล่ระบบเข้าไปตรง evaporator หรือตู้แอร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วจะมีน้ำมันเป็นเหนียวๆนะครับ ซึ่งเราไล่ออกมาไม่มีนะครับ น้ำมันหายหมด อันนี้แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ที่ไล่ออกมาก็ดำนะครับ ระบบดำ เป็นเขม่านะครับ ก็ต้องทำการล้าง ออกมาจน ให้สะอาดนะครับ ถ้าไม่สะอาดก็วิ่งเข้าคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ ทำให้คอมเพรสเซอร์ลูกใหม่เรามีโอกาสพัง และก็อายุการใช้งานน้อยลงนะครับผม อันนี้เป็นน้ำที่2นะครับ ก็ไล่ตามลำดับนะครับ ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จนไปถึงน้ำ อันสุดท้ายก็เริ่มใสนะครับ น้ำยาที่เราล้างประมาณ ขวดที่2ก็เริ่มใสขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะใส่คอมเพรสเซอร์ลูกใหม่เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่มาเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เป็นคอมบิวจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ว่าจะเทียบกับของใหม่ได้ไหมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรารอคอมเพรสเซอร์ใหม่มา เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้คอมเพรสเซอร์เราก็เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่คอมใหม่นะครับ เป็นคอมบิวนะครับผมเป็น ลูกนั้นที่ผมเคยใส่ให้ลูกค้าก็เป็นคอมบิวเหมือนกันนะครับ ระยะการใช้งานลูกค้า ใช้งานมาประมาณ3ปีนะครับ โดยรวมๆลูกค้าแจ้งมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจำว่าผมเปลี่ยนลูกค้าไปนานแค่ไหนนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเปลี่ยนกับผมไปประมาณ3ปีนะครับ โดยประมาณ อันนี้ก็จะดูเหมือนใหม่นะครับ แต่ เป็นคอมบิวนะครับ ก็คือแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ คอมที่เปลี่ยนลูกนั้นก็คือคอมบิวเหมือนกันนะครับ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้าใช้งานมาประมาณ3ปี โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยา สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์พัง ก็สิ่งแรกที่เจอก็คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ แห้งนะครับ แล้วก็พัดลม หน้าแผงคอนเดนเซอร์ไม่ทำงานนะครับ วันนี้เราก็จะทำการ เซตระบบให้ลูกค้าใหม่นะครับทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เป็นคอมบิว คอมบิวแล้วก็พัดลมแผงคอนเดนเซอร์ไม่ทำงาน แต่พัดลมไม่ได้พังเพราะว่าผมต่อตรงหมุนนะครับ เกิดจากระบบสายไฟ เดี๋ยวเราจะ ต่อให้ลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็เติมสารทำความเย็นเข้าไป โอเคครับ หลังจากนี้ผมก็จะประกอบคอมเพรสเซอร์ คืนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าระบบเราได้ทำการล้างทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อย ส่วน evaporator ลูกค้าเปลี่ยนมา 2 เดือนนะครับ ก็ไม่ได้ถอดออกมานะครับ เพราะว่า สาเหตุที่เราเจอคือคอมเพรสเซอร์ลูกสูบติดนะครับ ทีนี้ ก็ทำให้ เวลาเปิดแอร์เครื่องยนต์ดับหรือกระชากเครื่องอย่างรุนแรงมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่ให้ลูกค้านะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วก็ จะเติมสารทำความเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับว่า แรงดันคอมจะปกติไหมครับสำหรับคอมบิวคอมมือสองลูกนี้นะครับผม ครับผมหลังจากที่เรา เติมสารทำความเย็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ 40 PSI นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ ประมาณ 210 PSI นะครับ โดยรวมถือว่ากำลังคอมใช้ได้นะครับ ส่วนพัดลม แผงคอนเดนเซอร์ที่บอกไม่ทำงานตอนนี้ แก้ไขระบบไฟให้ทำงานที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์ที่เราประกอบนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะ เริ่มทำงานนะครับ ส่วนอุณหภูมิภายใน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับเป็นคอม บิวมือสองนะครับ ไม่ใช่คอมใหม่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคอมบิวนะครับผม ซึ่งระยะการใช้งานลูกค้าแจ้งมาว่า ลูกที่เปลี่ยนไปใช้มาประมาณ 3 ปีนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูข้างในนะครับ ว่าอุณหภูมิจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ คอมบิว Nissan Frontier คันนี้นะครับ ถ้ากรณีน้ำมันคอม ไม่แห้งพัดลม ไม่หยุดทำงานคอมเพรสเซอร์ไม่ก็จะยังสามารถทำงานต่อได้นะครับ ยังไม่พังนะครับ ถ้าลูกค้าดูพัดลมอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันคอมคือลูกค้าไปเปลี่ยนคอยล์เย็นมาจากที่อื่นไม่มั่นใจว่าจะ เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่จากการสันนิษฐานตรวจสอบก็คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์แห้งพัดลมคอนเดนเซอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผม อุณหภูมิข้างนอกนะครับ ตอนนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อยู่ที่ 33.7 เกือบ 34 องศานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิ ในห้องโดยสารกันครับว่าจะทำความเย็นได้ขนาดไหนนะครับ กับ Nissan Frontier ไปดูเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Nissan Frontier นะครับ อุณหภูมิโดยรวมนะครับในห้องโดยสารอยู่ที่ ผมเพิ่งเติมสารทำความเย็นเข้าไปนะครับ ความเย็นยังคอมเพรสเซอร์ยังไม่ตัดนะครับ อุณหภูมิก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 16-17 องศานะครับ ในห้องโดยสารโดยรวมนะครับ ห่างจากช่องลมประมาณ 30-40 เซนนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 16 17 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นใช้ได้นะครับกับ Nissan Frontier กับเปลี่ยนคอมบิวนะครับ เพราะว่าถ้าคอมมีกำลัง รถรุ่นนี้แอร์ค่อนข้างเย็นเย็นมากเย็นเย็นมากเลยแหละครับ เพราะว่า คอมเพรสเซอร์เป็นคอมลูกสูบค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นคอมกีกิ ถือว่ารุ่นนี้แอร์จะเย็นดีมากนะครับนี่กับ Nissan Frontier แล้วก็ ถ้าเป็นคอมถ้าลูกค้าดูแลดี คอมเพรสเซอร์ก็ค่อนข้างที่จะถือว่าทนนะครับกับ Nissan Frontier คันนี้ มาดูกันครับว่าอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียบ มิเตอร์เข้าไปนะครับ ว่าอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมจะได้เท่าไหร่นะครับ กับ Nissan Frontier คันนี้ครับผม ครับผมอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 9อันเป็นเลข9กับหัวนะครับ ประมาณ 9ตัดอยู่ที่ประมาณ 8 8.5 นะครับ ก็ต่ออยู่ที่ประมาณ 9.5 ก็ถือว่าทำความเย็นได้ดีนะครับสำหรับ Nissan Frontier นะครับ ซึ่งช่องลมเราอยู่ห่างจากคอยล์เย็นนะครับ รุ่นนี้มันถึงอุณหภูมิสูงนะครับ เพราะว่าคอยล์เย็นเราจะอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเป็นรุ่นใหม่คอยล์เย็นจะอยู่ตรงกลางนะครับ ความเย็นที่ออกมาก็จะ ถ้าวัดตรงนี้จะ ได้ค่อนข้างต่ำประมาณ 5 6 องศานะครับ แต่คันนี้ คอยล์เย็นอยู่ค่อนข้างไกล ลมกว่าจะมาถึงช่องลมก็วัดได้ตรงนี้ 8.5 องศานะครับ การตัดต่อของคอมเพรสเซอร์การเปิดเทอร์โมเย็นสุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หน้าคอยล์เย็นจะอยู่ประมาณ 3 2ถึง3 องศานะครับคอมเพรสเซอร์ตัด การวางหางเทอร์โมคันนี้ ผมไม่ได้ถอดนะครับ ซึ่งลูกค้าไปเปลี่ยนคอยล์เย็นมาใหม่ อันนี้ไม่มั่นใจว่าจะวางถูกตำแหน่งไหม แต่รวมๆแล้วอุณหภูมิในห้องโดยสารถือว่าใช้ได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 8 19 20 17 ลดลงลดขึ้นลดลงประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับสำหรับNissan Frontier กับอาการเปิดแอร์ มีเสียงดัง เปิดแอร์เครื่องยนต์ดับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นคือคอมเพรสเซอร์ลูกสูบติดนะครับก็ กรณีนี้ถ้าเกิดขึ้นกับรถลูกค้า หรือว่ารถคนที่ใช้งานก็แนะนำให้ปิด แอร์แล้วก็วิ่งไปหาช่างนะครับ ไม่ต้องเปิด เพราะว่าถ้าเปิดแล้ว สายพานจะขาดไหมนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ลากไปได้นะครับ บางคันถ้ากรณีที่มันติดมากๆ เปิดแอร์เครื่องยนต์หลับดับไปเลยนะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับกับอาการเปิดแอร์มีเสียงดัง แล้วก็เครื่องยนต์ดับ ให้แนะนำก็คือให้ปิดแอร์วิ่งไปหาช่างนะครับ ห้ามเปิดไป เปิดไปมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง อย่างคันนี้วิ่งมาก็คือควันขึ้นเลยนะครับ ตอนวิ่งมาหาผมตอนแรกนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมกดติดตามกด sub ไปด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดก็สวัสดีครับผม